คราวนี้นะคะเราจะมาดูโจทย์เนาะที่บอกว่าเราจะมาดูในเรื่องของการเคลื่อนที่หนึ่งมิตินะคะ คราวนี้เขาบอกว่า เรื่องนี้จะพูดถึงปริมาณการเคลื่อนที่และกราฟการเคลื่อนที่เป็นหลักนะคะ คือเริ่มจากการเป็นเวกเตอร์สเกลาร์นั่นนี่นู่นของเขาเนาะข้อแรกค่ะลูกเขาบอกว่าเขาถามว่าระยะทางและการกระจัดของการเคลื่อนที่ดังต่อไปนี้ มีค่าเป็นกี่เมตรตามลำดับหนึ่งเวลาทำโจทย์อ่านโจทย์ให้จบลูกสอง อีกหนึ่งรอบเรามาจับใจความและหากันว่าโจทย์จะเอาอะไร โจทย์จะเอาระยะทางคือตัวแปร s และการกระจัดของการเคลื่อนที่ก็คือ s เวกเตอร์จะมีค่าเท่ากับกี่เมตร หน่วยอยู่นี่จ้ะ โจทย์จะเอาในหน่วยนี้มาดอกจัน ข้อควรรู้คืออะไรลูก ระยะทางเป็นสเกลล่าถูกปะนั่นหมายความว่าเขาเป็นระยะจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดสุดท้าย นั่นหมายความว่า เราเอาตามเส้นแนวการเคลื่อนที่ก็คือเส้นนี้ค่ะ นี่คือ S เฉยๆ ไม่ต้องเอาเครื่องหมายเวกเตอร์มานะจ๊ะ ไม่ต้องเอาทิศทางมา นั่นหมายความว่าเราเอาเป็นแปดบวก หก มีค่าเท่าไหร่ได้เลย สิบสี่ ซึ่งเราจะมีข้อที่เป็นคำตอบของเราในที่นี้ได้สองข้อหักทิ้งค่ะ สองข้อนี้ไม่ใช่คำตอบค่าทิ้งนะคะ เสร็จปั๊บอีกหนึ่งคำถามเขาถามเราว่าการกระจัดคือ S vector ตรงนี้มีค่าเป็นเท่าไหร่ S vector ต้องลากจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดสุดท้ายนี่คือ S vector โอเคนะ ซึ่ง S vector จะมีปัญหาเพราะลูกต้องไปหามาจากการปีทากอรัสเพราะว่าสองตัวนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก ไอ้เจ้าตัวนี้เป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก นั่นหมายความว่า S เฉยๆของเราเวกเตอร์นะจ๊ะครูละเครื่องหมายเวกเตอร์แล้วก็แทนแบบนี้เลยทิศไปทางนี้แน่ๆตามลูก แต่ขนาดหรือความยาวของเส้นหาจากเราเอาแปดกำลังสองบวกกับหกกำลังสองค่ะ คำนวณออกมาแล้ว ไอ้นี่เป็น หกสิบสี่บวกสามสิบหกได้รูทหนึ่งร้อยซึ่งมีค่าเป็นสิบในหน่วยของเมตรจะตอบคำตอบที่ตรงก็คือตัวเลือกที่สอง โอเคนะ นี่เป็นโจทย์ประเภทระยะทางและการกระจัดข้อแรกนะจ๊ะ คราวนี้มาดูมา ขออีกหนึ่งข้อนะคะ เขาถามเหมือนเดิมเลย ระยะทางคือ S ตรงนี้ และการกระจัดของการเคลื่อนที่ดังต่อไปนี้ มีค่าเท่ากับกี่เมตรตามลำดับ เพราะฉะนั้น S เหมือนเดิมค่ะ เราไม่สนใจทิศเอามาแต่ขนาด ตัวแรกคือ สิบ บวกกับอีกตัวหนึ่งคือ สอง มีค่าเป็น สิบสอง เพราะฉะนั้นคำตอบแรกต้องเป็น สิบสอง นะจ๊ะ นั่นหมายความว่าสังเกตนะลูกไอ้นี่เป็นแปดตัดทิ้ง สิบ ตัดทิ้ง แปด ตัดทิ้งได้คำตอบแล้วจะตอบข้อตัวเลือกที่หนึ่ง แต่คราวนี้ครูสอนค่ะ สอนพิจารณาเจ้า S vector ตรงนี้ เนื่องจากเวกเตอร์คนละทิศถูกไหม ครูบอกเลยว่าไอ้เจ้าตัวนี้ S vector ทิศไปทางไหนลูก ขวามือค่ะ ลากจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดสุดท้ายนี่คือ S vector นั่นหมายความว่าตัวนี้จะกลายเป็นเครื่องหมายบวก ตัวนี้เป็นลบถ้าแทนเวกเตอร์ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ลูกมันจะได้เป็น ลูกเอาบวกสิบ บวกกับลบสองนั่นหมายความว่า S เวกเตอร์มีค่าเป็นบวกแปด ในหน่วยของเมตรทิศขวา มือ เราก็จะได้คำตอบย้ำนะจ๊ะ เป็นตัวเลือกที่หนึ่ง เหมือนกัน คราวนี้ตัวถัดมาสมชายวิ่งรอบ นะคะ วงกลมที่มีรัศมีเจ็ดเมตรคือ R ได้ครึ่งรอบค่ะลูก ข้อควรรู้เป็นครึ่งรอบ เดี๋ยวเรามาวาดรูปกัน n มีค่าแค่หนึ่งส่วนสองนะคะ ปกติเวลาครูทำโจทย์ อะไรที่เป็นจำนวนรอบจำนวนครั้งครูจะกำหนดเป็นตัวแปร n เล็กไว้ก่อน เขาถามว่าระยะทางและการกระจาดของการเคลื่อนที่นี้ของสมชายจะมีค่าเท่ากับกี่เมตร เขาถามหาระยะทางนะจ๊ะคือ s การกระจัดคือ s เวกเตอร์ เพราะฉะนั้นมาดูตรงนี้ลูก ตรงนี้ก็จะกลายเป็นอะไรจ๊ะ เราลองวาดรูปไหม เอาหนึ่งวงกลมมาเป็นตัวปะก่อน เป็น reference ของเรา ทับกลมมาก เสร็จปั๊บ เรามาดูตัวแรกกัน ระยะทางก็คือจุดเริ่มต้นอยู่นี่ใช่ไหม ปั๊บ จุดจบอยู่นี่ใช่ไหม แล้วนี่คืออะไรลูกระยะทาง เพราะฉันเอาเส้นสีฟ้านี่ก่อน เส้นสีฟ้านี่คืออะไร S จากรูปพบว่ามันเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นรอบวงกลม ก็คือหนึ่งส่วนสองคูณกับสองพาย แล้วก็คูณกับอะไรลูก คูณกับ R หรือรัศมี เพราะฉะนั้นเอาสองตัดสอง พายในที่นี้ไม่ใช่หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะจ๊ะ ต้องใช้เป็นยี่สิบสองส่วนเจ็ด แล้วคูณกับ R ก็คือเจ็ด เจ็ดตัดเจ็ด เพราะฉะนั้นได้ S แล้วออกมามีค่าเป็นยี่สิบสองเมตร นี่เป็นคำตอบ คราวนี้ปัญหาของเราจะมาอยู่ที่อีกหนึ่งตัวค่ะ ลูกคือการกระจัด การกระจัดเนี่ยจะต้องลากเป็นเส้นตรงจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดสุดท้าย ถ้าเราจะสังเกตเนี่ย S vector มันคือเส้นผ่านศูนย์กลางหรือ D ซึ่งมีค่าเป็นกี่ R ลูก สอง R ซึ่ง R เป็นเจ็ด ถูกไหม ข้อนี้ตอบอะไรได้เลย สิบสี่ ในหน่วยของเมตรค่ะ เพราะฉะนั้นโจทย์ถามหาอะไรตอบให้ตรงคำถามนะจ๊ะว่า หนึ่ง ลำดับมีผลนะจ๊ะ เขาถามหาระยะทางก่อนตอบระยะทาง ระยะทางเป็น ยี่สิบสอง เมตร แต่การกระจัดน้อยกว่าจะลูกมีค่าแค่ สิบสี่ ในหน่วยของเมตร คราวนี้ จากรูปเดิม ถ้าบอกว่าครบรอบล่ะ ถ้าครบรอบสีฟ้าจะต่อมาจนครบรูป ถ้าเป็นครบรูป S จะกลายเป็นอะไรละ S ก็จะกลายเป็น สอง พาย r ได้เลย ถูกป่ะ ก็จะกลายเป็นรูปเอา สอง คูณ ยี่สิบสอง ส่วน เจ็ด คูณ เจ็ด ตัด ตัด ไอ้นี่ตอบ สี่สิบสี่ โอเคปะ ได้แล้วนะ ระยะทางคือ S ตอบตัวนี้ค่ะ เสร็จปั๊บอีกหนึ่งตัวค่ะลูกโจทย์ถามหาอะไรจ้าการกระจัดด้วย การกระจัดข้อควรรู้ลูก ถ้าลูกออกจากตรงนี้ แล้วก็กลับมาอยู่ที่เดิม เพราะฉะนั้นหมายความว่าไงคะ เราลากเส้นเวกเตอร์ไปไหนไม่ได้เลยถูกปะ S จะกลายเป็นศูนย์ จำตัวนี้ให้ดี เคลื่อนที่แบบครบรอบ ไม่ลงครึ่งไม่ลงเสี้ยวนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ครบรอบ S เวกเตอร์จะเป็นศูนย์เสมอตลอดการเคลื่อนที่ อันนี้ทำความเข้าใจระยะทางและการกระจัดเพราะเป็นพื้นฐานเป็นตัวอื่นนะลูก ครูก็เลยยกตัวอย่างให้เยอะนิดนึงเมื่อเทียบกับอันอื่นนะคะ คราวนี้เริ่มตัวถัดมา เอาแล้วนะ ครูกระโดดไปข้อหกนะคะ เว้นให้ไปลองทำเองสักข้อเฉลยไม่ให้แล้วท้ายข้อนะจ๊ะ เขาบอกว่า คราวนี้ครูโน้ตให้อย่างหนึ่ง เวลาครูทำโจทย์ Physics ครูจะมีของครูห้า step step แรกคืออะไรลูก โจทย์ให้อะไรมา ครูจะขีดเส้นใต้ แล้วก็เขียนตัวแปรกำกับ ทันนะ โจทย์ให้อะไรมาเป็น wording เช่น หรือเป็น keyword เช่น เริ่มต้นจากหยุดนิ่ง สูงที่สุด ไกลที่สุด ตรงนี้ครูจะต้องได้ทั้งตัวแปรและแถมตัวเลขด้วยว่าเป็นศูนย์ หรือเป็นอะไรก็ตาม เสร็จปั๊บ โจทย์จะเอาอะไรครูจะวงกลมล้อมรอบ ถ้าหน่วยจะเอาแปลกๆครูจะใส่ star แล้ววงเล็บหน่วยที่เขาจะเอา ทันนะ นี่ข้อที่หนึ่งเวลาครูทำ ครูอ่านโจทย์แล้วครูจะไม่ให้มันสูญเปล่า โอเคนะลูก เพราะฉะนั้นในเมื่อเราจะไม่ให้มันสูญเปล่า เราต้องอ่านแล้วเราได้อะไรมา เสร็จปั๊บตัวที่สองหากจำเป็นเนี่ยตวาดรูปให้วาด แต่ถ้าไม่วาดรูปให้ใช้วิธีการเขียนตัวแปร เขียนทำไมลูก ครูจะให้เราไปเช็ค unit หรือหน่วยของมันว่าเราทำถูกหรือทำผิด step ที่สามครูจะชอบเขียนสูตรเต็มๆค่ะ เขียนสูตรตามทฤษฎีลูก step ที่สี่ครูจะแทนค่าแล้วก็คำนวณ step ที่ห้าครูจะไปทวนคำตอบค่ะ ว่ามันตรงกับสิ่งที่โจทย์เขาถามหาหรือตรงกับคำถามหรือเปล่า ห้า step นะลูก พยายามทำแบบนี้ตั้งแต่แรกๆที่ลูกอ่านนะคะ หรือว่าลูกฝึก ถ้าลูกทำแบบนี้ได้เนี่ยชีวิตจะดีมาก เพราะว่ามันเป็นการฝึกมันตั้งแต่เริ่มต้น คราวนี้ครูไปไล่โจทย์ครูแล้วนะ เขาบอกว่ารถคันหนึ่งวิ่งด้วยอัตราเร็วคงตัว อัตราเป็นสเกลาจ้ะ ครูจำอย่างนี้นะ ระยะทาง อัตราสระอาลงสเกลา เพราะฉะนั้นไอ้นี่เป็น v เฉยๆค่ะ เมตรต่อวินาที นานเท่าใด คำว่านานเท่าใด เป็นสรรพนามใช้กับเวลาโจทย์ถามหาหลักกับเราว่า t มีค่าเป็นเท่าใด จึงจะเคลื่อนที่ได้ระยะทาง ห้าร้อย เมตร ระยะทางสระอาเป็นสเกลลา เพราะฉะนั้น keyword มานี่เลย กลับมาดูตัวนี้อีกตัวนึง ความเร็วคงตัว ครูจบ step ที่หนึ่งของครูแล้วค่ะลูก โอเคนะ โจทย์ให้อะไรมา เสร็จปั๊บตัวถัดมาข้อนี้ไม่จำเป็นต้องวาดรูปหรอก แต่ต้องเขียนตัวแปร เขียนว่าอะไรลูก เรามี v มีค่าเป็น ยี่สิบ และเขียนหน่วยนะจ๊ะ เมตรต่อวินาที เอา s มาก่อนจ้ะ s มีค่าเป็น ห้าร้อย เมตร ให้สังเกตเมตรชนเมตรค่ะลูก หมายความว่าเราไม่ต้องแปลงหน่วยแล้วแหละ เพราะหน่วยเขาเหมือนกัน แล้ว t จะเป็นเท่าไหร่ แต่ควรรู้ไว้ว่า t ตรงนี้หน่วยจะเป็นอะไรทันทีลูก วินาที เพราะเมตรชนเมตร เพราะฉะนั้น step ถัดมาครูบอกว่าครูจะเริ่มเขียนละ ครูจบ step ที่สองครูแล้วนะคะ step ที่สามครูบอกครูเขียนสูตร ข้อนี้ครูใช้สมการที่มันเป็น อัตราเร็วค่ะ อัตราเร็วคือ v มีค่าเท่ากับ s ส่วน t ถูกปะเพราะฉะนั้นถ้าครูอยากย้ายสมการคือเข้า step ที่สี่ v แทนค่าแล้วนะ เพราะฉะนั้น t ของเราจะกลายเป็น s คือ ห้าร้อย เมตร ส่วนด้วย ยี่สิบ เพราะฉะนั้น t เราตอบ ยี่สิบห้า วินาที step ที่ห้าที่ครูว่าไว้ก็คือนะคะ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น t เท่ากับ ยี่สิบห้า วินาที step สุดท้ายตอบตรงคำถามไหม นานเท่าใด t เป็น ยี่สิบห้า วินาที ทันนะลูกนะ เพราะฉะนั้นพอถึงตรงนี้เสร็จปั๊บเราจะได้ในเรื่องของโจทย์หนึ่งอันคืออัตราเร็ว เสร็จปั๊บ เราจะมาดูโจทย์ข้อหนึ่งที่เป็น v average กันค่ะลูก เด็กคนหนึ่งวิ่งออกกำลังกายด้วยอัตราเร็ว หก เมตรต่อนาทีเป็น v เป็นเวลา หนึ่ง นาที แฮ่นี่วินาทีนี่ นาที เสร็จปั๊บ อ่ะ ไอ้นี่เป็น t แต่ใส่ star เพราะหน่วยดันเป็นวินาที ถัดมาวิ่งด้วยอัตราเร็ว ห้า เมตรต่อวินาทีอีกหนึ่งนาที ตายแล้วลูก มันให้มาอีกหนึ่ง v และหนึ่ง t ทำไงดีคะ ไอ้นี่ให้เป็น v หนึ่ง t หนึ่ง นี่ให้เป็น v สอง t สอง แล้วก็เดินด้วยอัตราเร็ว หนึ่ง เมตรต่อวินาทีอีก ไอ้นี่ให้เป็น v ตัวที่สาม อีกหนึ่งนาทีนี่เป็น t ตัวที่สามค่ะ เขาถามหาอัตราเร็วเฉลี่ยในช่วงนี้ อัตราเป็นสเกลล่านะจ๊ะ v average ตัวนี้เป็นค่าเท่าไหร่ ข้อนี้โน้ตไว้เลยนะ ถ้า t ทุกช่วงเท่ากัน t หนึ่ง เท่ากับ t สอง เท่ากับ t สาม ไอ้นี่ครูสอนแบบลัดๆนะคะ เพราะว่าพื้นที่น้อยเนาะ ถ้าเมื่อไหร่ t มันเท่ากัน เขาบอกว่ามันมีการหาค่าของ v เนี่ย ได้ง่ายๆเลย เอาค่ามาเขียนก่อนนะคะ v หนึ่ง เป็น หก เมตร per sec v สอง เป็น ห้า เมตร per sec v สาม เป็น หนึ่ง เมตร per sec โอเคนะลูก แล้วถามเราว่า v average ทั้งหมดตรงนี้เป็นเท่าไหร่ โดยมีค่า t หนึ่ง เท่ากับ t สอง เท่ากับ t สาม เท่ากับ หนึ่ง minute ถ้าเป็นแบบนี้ค่ะลูก เราสามารถหาค่าของอัตราเร็ว ไอ้นี่ใช้ได้เฉพาะเวลาเท่ากันนะจ๊ะ คือ v มีค่าเท่ากับเอา v หนึ่ง บวก v สอง บวก v สาม แล้วหารด้วยจำนวนช่วงของการเคลื่อนที่คือหารด้วย n ค่ะ มันจะไปสุดตรงนี้นะคะ ช่วงสุดท้ายที่เรามี ก็จะกลายเป็นลูกเอา หก บวก ห้า บวก หนึ่ง ส่วนด้วย ส่วนด้วยนะ สาม ได้คำตอบเป็นข้างบน สิบสอง หาร สาม เป็น สี่ เมตรต่อวินาที แต่ครูคะ ถ้าสมมติหนูไม่อยากใช้วิธีลัดล่ะ ลูกก็ไปแจกแจงตรงนี้ค่ะลูกว่า v มันจะมีค่าเท่ากับอะไรลูก sum sn ถูกปะ ในกรณีที่เป็น v average ก็ใช้ s หนึ่ง บวก S สอง บวก S สาม ส่วนด้วย T หนึ่ง บวก T สอง บวก T สาม ถ้าใครไม่อยากลัด ถ้าใครไม่อยากลัดนะ แต่ T ลูกจากนาทีลูกต้องแปลงให้เป็นวินาที เพราะฉะนั้น หกสิบ บวก หกสิบ บวก หกสิบ S มีปัญหาเพราะอะไรลูก S ตรงนี้เขาให้มาเป็นอะไรจ๊ะ เขาให้มาเป็น V แทน แต่อย่าลืมว่า V ในแต่ละช่วงน่ะสามารถแปลงเป็นอะไรได้ลูกว่า S แต่ละช่วงจะมีค่าเท่ากับเอา V ในแต่ละช่วงคูณกับเวลา ครูไม่คำนวณให้ดูนะคะ แต่เล่าให้ฟัง ช่วงแรกก็จะกลายเป็นลูก หกคูณหกสิบ ได้ สามร้อยหกสิบ ช่วงสองก็จะกลายเป็น ห้าคูณหกสิบ ได้ สามร้อย ช่วงที่สามเป็น หนึ่งคูณหกสิบ ได้ หกสิบ เมตร ข้างบนเนี่ยบวกกันลงมาจะกลายเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ ส่วนด้วยตัวด้านล่าง ส่วนด้วยตัวด้านล่างนะคะ เวลาสามช่วงก็เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ วินาที ได้คำตอบเท่ากันค่ะ ข้อนี้คิดได้สองแบบ หนึ่ง คิดจากความเข้าใจของเราว่าถ้า V average คือค่าของอัตราเร็วเฉลี่ยเท่ากันทุกช่วงใช้ได้เลย โอเคนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ไปแล้วนะลูก เสร็จปั๊บ ถัดมานะคะ คาดว่าเนี่ยเราจะมีคลิปสามนะคะ คลิปสองมาว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปขึ้น ขึ้นนะ ที่มันเป็นใช้สี่สูตรพื้นฐานอีกหนึ่งคลิป เพราะว่าดูท่าเราคลิปจะยาวไป เพราะฉะนั้นตัวถัดมาค่ะลูก ข้อนี้ ข้อนี้เนี่ย มาต่อ รถคันหนึ่งวิ่งด้วยอัตราเร็วเฉลี่ยให้อะไรมา ให้ V average จากเมือง A ไปเมือง B ซึ่งอยู่ห่างกันเท่านี้ เสร็จปั๊บกลับมาดูนี่ก่อนกิโลเมตรต่อชั่วโมงใส่ star ไว้เพราะไม่ใช่ เอส ไอ unit ห่างกันเท่านี้ก็คือให้อะไรมาลูกให้ S รวมๆมา S รวมๆในที่นี้จะหมายถึงตัวนี้ค่ะ sigma เอส เอ็น หรือ sum เอส เอ็น ลืมชี้แจง sum หมายถึง summation ที่แปลว่าผลรวมนะจ๊ะเรียกทับศัพท์ไปเลย ถ้าออกเดินทางเวลาเท่านี้ อ้าว ให้เวลานับออกมาด้วยว่า T ออกเดินทางเป็นเท่านี้ จะถึง T ปลายทางเท่าไหร่ เฮ้ย มีปัญหาละ ไล่มาก่อนลูก เอาตัวแปรมาก่อน ตัวแปรที่โจทย์ให้มีอะไรบ้าง ให้ V average เท่ากับ แปดสิบ กิโลเมตร ต่อ เอช อาร์ ถัดมาให้ sum หรือ sigma เอส เอ็น มีค่าเป็น สองร้อย กิโลเมตร ห้า แล้วถามเราว่า ให้ T ออกมาก่อนเนาะ เป็น หกจุดศูนย์ศูนย์ น ถามเราว่าเราจะถึงกี่โมง ตามธรรมชาติ ตามธรรมชาติ เรามาไล่ก่อน ปกติแล้วเนี่ย T อะไรลูก เราจะถึงกี่โมงเนี่ย มันก็จะมีค่าเท่ากับอะไรคะ เราออกกี่โมง แล้วเราใช้เวลาในการเดินทางเท่าไหร่ ซึ่งเวลาในการเดินทางตรงนี้ ขอโทษ มันก็ต้องหมายถึงอะไรลูก เวลาที่เราใช้ทั้งหมดในการเคลื่อนที่ค่ะ ชีวิตของเราขาดใครตอนนี้ ขาดตัวนี้ เพราะตัวนี้โจทย์ให้มาแล้ว เพราะฉะนั้น sum ที เอ็น เราก็จะไปใช้มาจากสูตรไหนลูก ความเร็วคงที่ใช่ไหม average ใช่ไหม ใช้ v เท่ากับ s ส่วน t เลยลูก แต่ตามสูตรมันก็จะกลายเป็น v อะไรแทน v average ไอ้นี่เป็น sum เอส เอ็น ตัวนี้เป็น sum ที เอ็น พอเป็นแบบนี้เสร็จปั๊บ ที เอ็น ง่ายละ เราก็จะได้ว่า sum ที เอ็น ก็คือเอา S ที่เขาให้มาคือ สองร้อย กิโลเมตร หารความเร็วที่เขาให้มาคือ แปดร้อย กลายเป็นกี่ชั่วโมงลูก ห้าส่วนสอง เอช อาร์ ซึ่งกลายเป็นอะไรลูก สอง เอช อาร์ กับอีกเท่าไหร่คะ กับอีกเศษหนึ่งส่วนสอง เอช อาร์ บวกกันค่ะ ก็ทำเป็นเศษเกินนะ เพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าลูกออกเดินทางตอนไหน หกนาฬิกา แล้วบวกไปอีก สอง เอช อาร์ ถูกปะ ซึ่งบวกไปอีกเท่าไหร่ลูก สามสิบ minute คือครึ่งชั่วโมง แสดงว่าลูกจะถึงกี่โมงคะ แปดโมงกับอีก สามสิบ นาทีค่ะลูก เพราะฉะนั้นได้คำตอบแล้ว ไอ้นี่พอกลุ่มกลิ่มแล้วนะ พอกลุ่มกลิ่มแล้วนะคะ ในเรื่องของการเคลื่อนที่แบบตัวนี้ เพราะฉะนั้นข้อถัดไปเนี่ยไปลองดูเอง อยู่ห่างกันนี่ก็คือเอามาทำอะไรกันนะ ต่างคนต่างเดิน ถ้าเดินไปทางเดียวกันก็เอามาลบกัน แต่ถ้าเดินไปคนละทางให้วาดรูปเอานะจ๊ะ ก็จะเอามาบวกกัน คราวนี้ครูมาให้เราเปรียบเทียบเป็นข้อก่อนจบคลิปนี้นะคะ เปรียบเทียบปริมาณนะคะค่าของความเร็วและอัตราเร็ว โดยการวาดรูป มาลองดู ข้อแรก ข้อสิบ เดินไปทางทิศเหนือ ได้ระยะทางให้เวกเตอร์มา เท่านี้ อันนี้เป็น S จากนั้นเดินไปทางทิศตะวันออกให้ทิศมาอีกแล้ว และให้ขนาดมาเป็นเท่าไหร่คะ สี่ร้อย เมตร ถูกปะ ไอ้นี่ให้มาเป็น S แต่เป็น S ที่ให้มาพร้อมกับทิศทางแต่ไม่ได้ให้มาคำเดียวกันลูก เดินทางใช้เวลาทั้งหมด ให้เวลาทั้งหมดมาแล้วคือ sum sum นะ ที เอ็น เด็กคนนี้จะเดินด้วยอัตราเร็วเฉลี่ยอัตราเป็นสเกลานะจ๊ะ ถามหา วี เอ วี และความเร็วเฉลี่ย อัตราเป็นสเกลาไปแล้ว อีกหนึ่งตัวจะต้องกลายเป็นเวกเตอร์ ก็ถามหาสองตัวนี้ลูก ข้อควรรู้คืออะไร วาดรูปจ้ะ วาดรูปมาก่อน เดินไปทางทิศเหนือนะคะ เดินไปทางทิศเหนือก่อน คือตรงนี้ ได้ระยะทางทั้งหมด สามร้อย เมตร เดินต่อไปทางทิศตะวันออกได้ระยะทางมาอีก สี่ร้อย เมตร เพราะฉะนั้นตัวแรกเลย วี เอ วี สเกลา หัวสูตรมาแล้วนะ วี เอ วี เนี่ยมันเป็นสเกลา เอาแต่ตัวเลขมาบวกกันได้เป็นอะไรลูก สามร้อย บวกอะไรได้เลย สี่ร้อย ส่วนด้วยเวลาที่เราใช้คือเท่าไหร่คะ ห้าร้อย ตอนนี้ที่ครูน้อยนะ นั่นหมายความว่าครูจะละหนึ่งขั้นตอน คือครูจะไม่เอาตัวแปรมาเขียน และไม่เขียนสูตรแล้วนะ แต่ถ้าใครจำสูตรไม่ได้ให้ย้อนไปดูข้างบน หรือไปเปิดเอกสารดูนะจ๊ะ ซึ่งในที่นี้ออกมาเป็น หนึ่งจุดสี่ เมตรต่อวินาที ไอ้นี่ไม่มีปัญหาค่ะ ไอ้นี่จบ หนึ่งตัว ครูได้แล้วนะ เช็คด้วย สเต็ปที่ห้า เขาถามหาอัตราครูได้อัตราแล้ว แต่อีกหนึ่งตัวที่จะมีปัญหาค่ะ ตัวนี้ลูก ครูต้องต้องทำตรงนี้เป็นอะไรคะ S vector หรือจะเป็นผลรวมของ S vector ก็ได้ ข้อควรรู้คืออะไร สาม สี่ S vector มีค่าแค่เท่าไหร่ลูก ห้าร้อย เมตร ต้องทำอะไรเอานะ เวกเตอร์ต้องวาดรูปมา เพราะฉะนั้นพอมาดู V vector F v ได้เป็นอะไรได้เลยลูก ไปวาดรูปมาแล้ว ง่ายขึ้นค่ะ มันจะกลายเป็น ห้าร้อย เมตร ส่วนด้วยอะไรลูก เวลาที่ใช้ ห้าร้อย วินาที ได้ค่าเป็น หนึ่ง เมตรต่อวินาที เป็นเวกเตอร์นะลูก ทิศตามรูปค่ะ ไปทางนี้ โอเคนะ อันนี้เป็นคลิปแรกเน้นการเป็นเวกเตอร์และสเกลาร์ตัวถัดไปนะจ๊ะ ครูจะไปสอนในเรื่องของการใช้สีสูตรพื้นฐาน โอเคนะลูกนะ เจอกันจ้ะ